หลังตัดใยนะคะ 4 วันเห็ดจับเม็ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลักษณะดอกเห็ดเป็นผิวขรุขระนะคะ อันนี้เป็นเห็ดฟางโรงเรือนนะคะ ลูกค้าเจอว่าหลังตัดใย 4 วันเห็ดมีผิวคางคกไม่สวยไม่เรียบเนียนนะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรคะ แล้วก็มีวงด้วยนะคะที่อยู่หน้าแปลง สาเหตุเบื้องต้นก็คือราขาวตัวนี้นั่นแหละค่ะ ราขาวตัวนี้ก็คือมันผลิตแก๊สเสียออกมานะคะ พอผลิตแก๊สเสียออกมาแล้วมันก็เลยไปจับที่ผิวเห็ดทำให้ผิวเห็ดไม่เรียบไม่สวย ดูเหมือนเป็นเห็ดพิษนะคะ เป็นเพราะว่าราขาวที่เกิด ในโรงเรือนเนี่ยปล่อยแก๊สเสียออกมา แล้วไปจับที่ตัวผิวเห็ดของเรานะคะ วิธีการแก้ก็คือเมื่อมีแก๊สเสียในโรงเรือนเยอะนะคะ วิธีการแก้เราก็ต้องเปิดระบายแก๊สนะคะ การเปิดระบายแก๊สก็คือจริงๆแล้วต้องเปิดจนกว่าผิวเห็ดจะดีก็คือ 24 ชั่วโมงเลย แต่ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ เราเปิด 24 ชั่วโมงไม่ได้ เพราะว่าตอนกลางคืนนะคะ อากาศ อุณหภูมิตกแล้วก็หนาวมาก ถ้าเราเปิดตอนกลางคืนจะทำให้วัสดุเพาะของเรานะคะ หมดความร้อนมีแต่ความเย็นนะคะ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดอกเห็ดให้โตหลายรุ่นได้ เราก็ต้องเลือกที่จะเปิดเฉพาะช่วงกลางวัน กลางคืนเราก็ต้องปิดนะคะ ก็คือรักษาผิวเห็ดได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ เราก็จะเลือกเปิดกลางวันกลางคืนเราปิดไว้นะคะ การเปิดโรงเรือนจะทำให้หน้าแปลงแห้ง เราก็ต้องมีการรดน้ำพ่นน้ำนะคะ เช้าเย็นรักษาหน้าแปลงไม่ให้แห้งอยู่แล้วนะคะ เรามีการรดพ่นเช้าพ่นเย็นนะคะ แล้วเราก็สังเกตอาการเห็ดจนกว่าเห็ดจะบานก็คือถอดปอกนะคะ ถ้าก่อนเห็ดจะบานผิวเห็ดยังไม่สวย เราก็ต้องยอมที่จะขายดอกโผล่ดอกถอดนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังเอาเห็ดที่เป็นผิวตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ คนซื้อก็จะคิดว่าเราเอาเห็ดพิษ ไปขาย เขาก็จะไม่ซื้อแม่ค้าก็จะไม่รับนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องขายดอกโผล่ซึ่งราคามันก็จะตกลงไปอีกนะคะ คือเราต้องดูอาการก่อน นะคะ ว่าเห็ดจะรักษาอาการได้แค่ไหนเราถึงเก็บในช่วงนั้นนะคะ จริงๆแล้วลักษณะอาการเท่านี้เราสามารถเปิดระบายจนกว่าเห็ดจะ ดอกโผล่มันก็สามารถรักษาได้นะคะ เราก็แค่ลูบมันจะเป็นเหมือนขี้ไคลแค่นั้นนะคะ แล้วก็เราก็เก็บได้แล้ว แล้วตอนที่เราตัดเราก็มาลูบดอกผิวเห็ดก็จะเนียนเองนะคะ สุดท้ายแล้วถ้ามันรักษาผิวหรือผิวไม่ได้เราก็ขายดอกโผล่ซะนะคะ คนถึงจะกล้าซื้อนะคะ ถ้าเอาเห็ดที่เป็นตะปุ่มตะป่ำไปขายไม่มีใครกล้าซื้อนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอธิบายให้เขาฟังแค่ไหน เขาก็ไม่กล้าซื้อกินอยู่ดี เพราะทุกคนก็กลัวที่จะกินแล้ว เป็นพิษต่อร่างกายนั่นเองนะคะ